ค่ะวันนี้นะคะมาแนะนำกระเป๋าคลัชนะคะ กระเป๋าคลัชทรงนี้นะคะจะเป็นถือนะคะ ถือลักษณะแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดด้านในกันเลยค่ะ รูปทรงด้านในนะคะจะเป็นแบบนี้เลย ค่ะรูปทรงด้านในนะคะ ช่องนี้ใส่ปากกาได้นะคะ ตรงนี้จะมีซิปใส่ของนะคะ ช่องด้านในนะคะ เดี๋ยวเรามาดูชัดๆกันค่ะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะคะ ข้างในสวยงามมากค่ะ ข้างในจะเป็นผ้าแคนวาสนะคะ ด้านหลังของกระเป๋านะคะ ด้านหลังของกระเป๋าก็ยังใส่ของได้นะคะ ความจุนะคะ ตรงนี้ แล้วก็สำหรับรุ่นนี้เนี่ยราคา 3,800 บาทนะคะ ถ้าหากว่าลูกค้าสนใจนะคะ รีบทักเข้ามาเลยนะคะ ใบนี้เป็นสีน้ำตาลแดงนะคะ แล้วก็มีสีเขียวค่ะ มีสีเขียวนะคะ สีเขียวนี้เลยค่ะ เขียวขี้ม้าค่ะ สีดำค่ะ สีดำนะคะ สีดำตัวนี้ค่ะ แล้วก็อีกสีหนึ่งนะคะ ก็คือสีน้ำตาลแดงเหมือนกันนะคะ แต่จะเป็นหนัง CCO ค่ะ มีสีสีให้เลือกด้วยกันนะคะ สีสีนี้เลยนะคะเห็นไหมคะ สีสีนี้ค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจทักเข้ามาที่เบอร์ 0896326198 นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ สวยงามมากค่ะ ใครพลาดเนี่ยคือถือว่าโอ้น่าเสียดายมากเลยนะคะ ยังไงสำหรับเบอร์นี้ลูกค้า add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ สั่งซื้อสั่งตัดได้นะคะ เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับโมได้ค่ะ ขอบคุณลูกค้ามากๆค่ะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามผลงานของทางร้านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ